เว้าก็เว้าเด้อพี่น้อง เจอปัญหาซับซ้อนกันหลายอย่างหลาย เราก็บ่สามารถที่จะถลกออกได้เนาะค่ะ แม้แต่กระทั่งตัวตนเรามันก็หลวมเข้าไปแล้ว เจอปัญหาจั่งซี้ เงินบ่มี เอาส่งมาเถอะแหม ถ้าบ่ส่งมาเขาสิมาฆ่ากู ส่งมาส่งมา บอกเอื้อย คำนี้อยากรู้อยากเห็นกันเด้อจ้ะ เพราะหยัง การที่ไผสิเฮ็ดหยังสักอย่างอยู่เมืองนอกบ่แม่นง่ายง่าย งานตั้งแต่มื้อวันจันทร์จนฮอดวันศุกร์ ถามมาเสาร์อาทิตย์เจอหยัง ไข้ซำซอกซำซอย เพราะหยัง ด้วยความหวังดีจากเอื้อย เพื่อที่อยากจะส่งเสียน้องทุกทุกด้าน อยากจะให้น้องปลดล็อกเจ้าของออกจากสิ่งที่มันปิดมิดสนิทเลยเนาะ เอาไปเอามาเอื้อยผู้อยู่ทางนี้ก็ช่วยเจ้าของจนน้ำตาแทบกระเด็นทุกคนค่ะ สายเลือดเส้นหนึ่งนะคะ ที่ต่อด้ายพันกันรุมอุ้มกันอยู่ ช่วยเหลือกันและกัน ยังบ่เห็นคุณค่าสิให้ว่าจั่งใดน้อซุคน ผู้ใดรู้จักก็บอกกันแหน่เนาะน่ะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ คนไทยอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ เมียฝรั่งบ่แม่นแค่เมียฝรั่งนะคะ เอาไปเอามา นำทุกข์นำยากนี่ก็ต้องส่งเสียกัน อืม ข้อยละเมื่อยนำอีหลี เว้าโลดเด้อจ้ะ ด้วยความที่ว่าอยากจะช่วยน้องให้พ้น อยากจะช่วยครอบครัวให้มีแต่ความสุข เลือกเจ้าของให้เป็นทุกข์ เอาเจ้าของเป็นที่บดบังให้ผู้อื่น ฟ้าฝนตกปานใดก็บ่ให้ผู้อื่นเปียก เอาเจ้าของไปบังไว้ น้ำตารินจนท่วมหน้าผาก ท่วมหน้าท่วมตาแล้วบ่พอ จักขี้ไคลอิหยังไหลย้อยผ่านไป ก็บอกแต่เจ้าของว่าก็ตามมัน ช่วยเพิ่นให้ข้ามไปแล้วก็สิดีขึ้นกว่าเก่า แต่บัดใดได้เนาะค่ะ มือใหม่ผ่านมา เรื่องใหญ่มันก็เกิดขึ้นไปเรื่อย คิดดีดีเด้อจ้ะผู้ใดที่บอกว่าบ่มีก็ต้องขอดมา บ่มีก็ต้องช่วยกู กูสิตายแล้ว เขาสิฆ่ากูแล้ว เขาสิเอาเงินไป เขาอยากได้เงินต้องปล่อยเงินให้เขา ต้องเอาให้เขา กูสิตายแล้ว อย่าเว้าจั่งซั้นเป็นเด็ดขาด ให้กำลังใจคนที่เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกแหน่เด้อจ้ะทุกคนค่ะ อันนี้แค่คำเดียวก็ยังบ่มี ขอดขอนกันหลาย มันบ่ไหวเดะค่ะ มันเมื่อยคนทางนี้น่ะนะ สั่วสิได้เงินแต่ละบาท ขูดส้วมแล้วขูดส้วมอีก หาพับนั่นเฮ็ดนี่นั่น ทุกคนงานงานยืนมันก็ยืน งานหนักก็หนักอีหลี เว้าแล้วโอ๊ย ถึงเราพยายามบอกเจ้าของว่าเจ้าของเก่งปานใดก็ตาม ร่างกายของเรามื้อใดมื้อหนึ่งมันก็ต้องเจ็บต้องเป็นอยู่แล้ว จั่งใดก็รักตัวเจ้าของหลายหลายก่อน ก่อนสิไปช่วยชีวิตผู้อื่น แขนขาเรายาวบ่พอเราสิไปป้อนข้าวป้อนน้ำเพิ่นบ่ได้เด้อจ้ะทุกคน บอกกันเตือนกันเนาะค่ะ ลิโตนคนเฮ็ดงานเมืองนอกนั่นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเดะซุคน สั่วสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ บางคนก็ถูกทั้งโกง บางคนก็ถูกทั้งด่าทั้งป้อยทั้งตบทั้งตี เบิ่งเอาโลดค่ะ ข่าวก็ออกโครมโครมเนาะ บ่แม่นอย่างอื่นเดะ ปัญหาชีวิตจั่งซี้ สั่วสิได้มาเว้า สั่วสิได้เล่าให้กันฟัง มันต้องมีประสบการณ์มาก่อนเด้อจ้ะ อันนี้อยากจะบอกส่งต่อเนาะค่ะทุกคนค่ะ ผู้ใดคิดว่ามันดีจั่งใดเนาะ ก็ส่งต่อกันไปเด้อจ้ะ สาวสว่างเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนอีหลี มักแพงกันคือเก่าเนาะค่ะ บ่ได้เห็นหน้าค่าตากัน เราก็เป็นพี่น้องกันออนไลน์นี่ล่ะจ้า ไปละ